สวัสดีพี่น้องเด้อ <laughs> อุ้ยฮีกระนูน ทอดปลาพี่น้อง ปลาที่คอยไปตักมานั่นแหละ ตากแดด ตอนแรกอบแล้ว มันบ่แห้งมันสิสุกข่อยก็เลยเอาออก เอาไปตาก พึ่งลมไว้ ชานบ้านชานนอกบ้าน ก็พอได้แห้งอยู่นิดๆเหมือนปลาแดดเดียวนะพี่น้อง อันใดบ่แห้งข่อยก็สิชุบแป้ง นานี่ปลาขึ้น เทศกาลตักปลา ขึ้นทุกปีพี่น้อง มันสิขึ้นมาวางไข่
No todella hyvältä, että kiekko liikkuu ja äijät liikkuu ja pari hyvää
มื้อนี้เขาไปได้แต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ยข่อยละเสียดายคัก ถ้าหมู่มารับสรุปแล้วก็บ่มาซ้ำโอ้
Ei oikein parempaa tyyppiä voi löytää, että jos ajattelee maalintekoja.
ผู้สิไปตักปลาดีกว่าข่อย
Maailmanluokan mukava.
ม่วนหลายเข้าป่า หาเก็บเห็ดอีกอย่างหนึ่งเด้อเก็บเห็ดเก็บหมากไม้นี่มักมักเลยข่อย ไปหาปลาหาหยังนี่ก็มักคัก
Kylmä, kylmempi kuin Tampereella, mutta
อันถาดนี่มันบ่ค่อยแห้งพี่น้องข่อยก็เลยเอาแป้งใส่จักหน่อย เหมือนชุบแป้งอะ
Kiitos.
เพราะว่าแดด มันบ่แห้งเนาะ แดดเมืองนอก หน้าร้อนฟินแลนด์นี่ม่วนขนาดเด้อพี่น้อง ปลาขึ้นก็ไปตักปลา เบิดหนาปลาก็เป็นหมากไม้ เขาป้าเก็บหมากไม้ พอเบิดหนาหมากไม้ก็เก็บเห็ดตัวบัดนี้ ม่วน บัดยามหน้าหนาวมาบ่มีหยังเฮ็ดดอก หน้าร้อนมาเฮาต้องเก็บ แช่ช่องฟรีซไว้เอาไว้กิน หน้าหนาว ใส่แป้งซื่อๆ แป้งโกกิซื่อๆบ่ได้ปรุงอีหยังเพราะว่าข่อยหมักปลาแล้ว อันถาดนี่มันบ่โอ้ยหีหกนะ ถาดนี่มันบ่ค่อยแห้งแล้วนะพี่น้องข่อยก็เลยเอามาใส่แป้ง ดัดแปลงเอา จังใดมันสิแซ่บ
Siellä ei tuossa siellä Massimo Morattilainen
ตากปลาเค็มก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาปลาหวานออกมาตาก ปลาหวานก็เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดเป็นมีสูตรดีๆก็มาเว้าสู่กันฟังเด้อ ของข่อยเฮ็ดง่ายๆพี่น้องข่อย ก็หมักปลาให้มันเค็มนัว เดี๋ยวล้างมือก่อนเด้อ หมักปลาให้มันเค็มนัวเนาะค่ะ เฮาก็แบ่งเอาออกไปตากเป็นปลาเค็ม เป็นปลาแดดเดียว เป็นปลาอีหยังก็ว่ากันไป อันปลาใดสิเฮ็ดเป็นปลาหวานก็ เอาน้ำตาลมาใส่เนาะ ใส่น้ำตาลให้มัน พอประมาณความหวาน ไผมักหวานหลายก็ใส่หลาย ไผมักน้อยก็ใส่น้อย เสร็จแล้วก็เอางามาโรย แค่นั้นแหละ ง่ายๆ ก็ไปตากแดด แล้วก็มาทอดตัวบัดนี้ แซ่บเด้อ สิซิมให้เบิ่ง ปลาที่ข่อยไปตักน่ะ
Joukkuetta tuli aika kovaa aloittamaan Saipaa ja samaan aikaan
กรอบนัว ขึ้นเด้อเพิ่น พอดีเค็ม ข่อยสิเอาออกเบิดเลย เอาหาง เอากีบ เอาอีหยังมันออก ผู้ลางคนเพิ่นตากปลาเค็ม เพิ่นบ่ตัดกีบตัดหางเนาะ พวกคนฟินนี่ เขาได้มา เขาสิลอกหนังออกเลย เขาก็ไปชุบแป้งมาทอด เขาบ่กินหนังปลา
Sitten Salmela vähän avasi Jokiselle. Barkov rientää oikeasta sisään. Laine on mukana hyökkäyksessä Laineen syötön ja vähän yrittää syötön takaa vielä Foligno kokoomuksen hyökkääjä. Jokinen pätkee nyt. Barkov hyökkäys ensin siirtää, kääntää viivan Larsson laittaa toiselle puolelle edessä Kukkonen. Larsson järkevästi jälleen alueelta pois. Kei yrittää kääntää eteenpäin kiekkoa, saako Larsson Folignolle, tämä nousee eteenpäin. Nyt pääsee Laine väliin tulee 3-3 vastaan hyökkäys Laine vasemmalla
หิวข้าวเด้บัดนี้ทอดปลาแล้ว
Syötä Larsson toiselle puolelle toimittaa syöttö Collignon. Toinen täydellinen siirto pääty
ซูนให้ผัวแห้งว่าหั่น เทอันนี้ข่อยทิ่ม
เทน้ำชาเย็นข้อยถิ้ม
เราบ่รู้ ข่อยเอาใส่ในเครื่องมันจะเป็นแบบเครื่อง แบบ
เครื่องชงกาแฟนะ
บ่กล้าเว้าแฮงย้านเราได้ยิน <laughs> เป็นเครื่องชงแบบนี้นะพี่น้องชงเสร็จแล้วข่อยลืมเทออกข่อยว่าเสียไปใส่ช่องฟิตให้มันเป็น เหมือนเกล็ดน้ำแข็งเป็นวุ้นน่ะนะ ไอ้ที่ข่อยกินมื้อนี้แหละ
น้ำชาน่ะนะ
บ่กล้าเว้าดังย้านเราได้ยิน <laughs> เดี๋ยวเราสิว่าให้ <laughs> เครียดให้เราเรางอน <laughs> เรางอนบ่เว้านำข่อยว่างั้นข่อยฮ้ายให้เรา <laughs> มาเทของฉันถิ่มเฮ็ดหยังฮู้บ่ว่าของมันหายาก <laughs> คันอยู่บ้านเฮานี่ สิบ่เครียดให้เราดอก <laughs> เพราะว่ามันหาง่ายๆอันนี้น้องเราเอามาให้เนาะ ไปหาซื้อก็บ่ได้เว้ย เสียดาย ก็สิเอา ข่อยเอาซองมันไปถิ่มแล้วข่อยเทใส่ขวดนี่ ข่อยเอาท่อซองมันไปถิ่มแล้วมันเป็นแบบนี้ อยู่ชงใส่นมข้นนมสดนมคาร์เนชั่นนะพี่น้อง นมเทียมคาร์เนชั่น เราสิเฮ็ดอันนั้นเรา
เลาสิชงกาแฟเลากิน แล้วเลามาเทของข้อยถิ้ม เลาคิดว่ามันเป็น อั่น กาแฟเก่า แล้วเลาก็เทถิ้ม ปกติมันสิมีกาแฟเก่า อั่น คาอยู่ในเครื่องเนาะ แต่อันนี้มันบ่แม่นเนาะ มันเป็นน้ำชาข้อย
ข่อยก็ <laughs> ข่อยฮ้ายให้เลาแล้วเราเครียดเรา ไปนั่งเบิ่งเกมเราบ่เว้าบ่หยัง <laughs> เครียดหน้างอเลยว่ะ ข่อยก็เลยมาเฮ็ดให้เลา คือสิหงุดหงิดแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินเหล้าจังว่าแหละคนมันติด อีหยังนิดหน่อย <laughs> ก็เครียด <laughs> คนบ่ได้กินเหล้า <laughs> นั่นเป็นตาแซ่บเด้อันนี้บ่ค่อยแห้งก็เลยชุบแป้ง แค่เอาแป้งโกกิน่ะนะพี่น้อง เอามาคลุกเคล้าซื่อๆ ให้แป้งมันซึมเข้าไปในเนื้อปลาเนาะ เนื้อปลามันจะได้ แห้งแน่จักหน่อยนะ แบบนี้แหละแค่เอาแป้งธรรมดาแป้งโกกีธรรมดาแหละที่บ่ได้ปรุงเครื่องบ่ได้อีหยังแหละ ค่ะ โอ้โห Mikä on?
Maa.
Suomi niinkö?
Öö.
อายา เพิ่นเบิ่งอันไอโซกีเกมพี่น้อง <laughs> ได้ไป1-0แล้ว อาโหอาโห เฮ็ดอัน บักพริกผงเนาะพี่น้อง บักพริกผงบีบบักนาวกินกับข้าวหอมมะลิฮ้อนๆเอ้ยแซ่บขนาดวะแค่นี้ก็พอแล้วว่าสั่นกับปลาแดกซับปลาแดกบองเนาะ แซ่บ เอาไปให้ผัวชิมก่อน Onko hyvä?
On.
โอ้โห แซ่บวะนะ ผัวข่อยบอกว่า ตลอดชีวิตเราเกิดมาอยู่ฟินแลนด์ เราบ่เคยไปตักปลาจักเทื่อ <laughs> ข่อยพาเราไป
Nyt tekee ruokaa.
ฮะ
Kuka tekee nyt ruokaa?
ว่าฮะ ข่อยพาเราไปทุกปี ที่ข่อยมาอยู่ฟินแลนด์เนาะข่อยพาเราไปตักทุกปีเพราะว่าข่อยมักกินเด้ ปลามันขึ้นเขา เอามาแล่ตากแดดไว้กินได้โดนเนาะ ใส่ตู้เย็นไว้ อันใดที่เฮาอยาก แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดนะนะพี่น้อง เราสิกินปลาตัวนี้ที่ข่อยบอกเป็นปลาหมอนะที่เหมือนปลาหมออะแต่ว่าปลาที่ว่าก้างหลายๆเหมือนปลาขาวนะอันนั้นเราบ่กินเราสิกินอันนี้ เราอยู่มา <laughs> จนใหญ่แล้วบ่เคยไปตักจักเทื่อ เราว่ามาได้เมียคนไทยนี่แหละวะ พาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เข้าป่าเก็บเห็ดเก็บหมากไม้ <laughs> แนวข่อยมัก แต่อยู่เมืองไทยข่อยก็บ่เคยเป็นเด้ อยู่เมืองไทยอะเขาไปเก็บเห็ดเก็บหยังตามโคกตามเขา ข่อยก็บ่ได้ไป มาอยู่นี่ไปเบิด ม่วนดี15 นาทีแล้วเดี๋ยวข่อยสิไปกินข้าว เดี๋ยวสิกินอ่างเด้อจักหน่อยก่อนให้ทอดแล้วก่อน ไปเด้อแซ่บๆ